สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ เจ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสไป หนึ่งหนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากคริสเตียโนโรนัลโด แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอในช่วงท้ายเกมจากฟิลิเป้ไคเซโด อตาลันตาเสมอกับอินเตอร์มิลานไป หนึ่งหนึ่ง วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเลาทาโรมาติเนส แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากอเล็กซี่มิลันชุกเจนัวเปิดบ้านแพ้ให้กับโรม่าไป หนึ่งสาม วันนี้ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากแฮตทริกของเฮนริก มคิทยาน ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากมาโกเพียซ่า โตริโนวันนี้เปิดบ้านเสมอกับโคโตเน่ไป ศูนย์ศูนย์ โบโลญญาแพ้ให้กับทางนาโปลีไป ศูนย์หนึ่ง วันนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากวิกเตอร์โอชิมเฮน แล้วก็ปิดท้ายด้วย เอซีมิลานครับไล่ตีเสมอเฮลัสเวโรนาไป สองสอง วันนี้ทีมเยือนนำไปก่อนถึง สองศูนย์ จากแอนโทนินบาลักกับดาวิเดคาลาเบรียของ เอซี มิลานเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองนะฮะ แล้วก็มิลานมายิงตีเสมอ สอง ลูกรวดครับจากจานโคโมแมกนานีของเวโรนาทำเข้าประตูตัวเองคืนเหมือนกันครับ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอจากสลาตันอิบราฮิโมวิก นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้จ่าฝูงยังคงเป็น เอซี มิลานที่ สิบเจ็ด คะแนน อันดับสองเป็นซาโซโล สิบห้า คะแนน อันดับสาม นาโปลี สิบสี่ คะแนน อันดับสี่ โรม่า สิบสี่ คะแนน อันดับห้า ยูเวนตุส สิบสาม คะแนน อันดับหก อตาลันตา สิบสาม คะแนน อันดับเจ็ด อินเตอร์มิลาน สิบสอง คะแนน อันดับแปด เป็นเวโรนามี สิบสอง คะแนนเช่นกัน อันดับเก้า ลาซิโอ สิบเอ็ด คะแนน อันดับสิบ ก็ซามโดเรียมี สิบ คะแนนที่อันดับ สิบเอ็ด ตอนนี้เป็นกายาลีมี สิบ คะแนน อันดับ สิบสอง ฟิออเรนติน่า แปด คะแนน อันดับ สิบสาม สเปเซีย แปด คะแนนเช่นกัน อันดับ สิบสี่ โบโลญญา หก คะแนน อันดับ สิบห้า ปาม่า หก คะแนน อันดับ สิบหก เบเนเวโตก็ หก คะแนน อันดับ สิบเจ็ด โตริโนมี ห้า คะแนน แล้วก็มาถึงโซนตกชั้นครับ อันดับ สิบแปด เจนัวมี ห้า คะแนน อันดับ สิบเก้า อูดิเนเซ่ สี่ คะแนน แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ โคโตเน่มี สอง คะแนนและในส่วนของดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นซลาตันนะฮะที่จัดไป แปด ประตู แล้วก็เฮนริก มคิทยานครับ แอสซิสต์มากสุดที่ สี่ ลูกด้วยกัน เดี๋ยวมาส่งท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่เกมต่อไปนะที่ แปด ครับ ในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าเริ่มกันที่เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก็จะมีโคโตเน่เปิดบ้านเจอลาซิโอ สเปเซียพบอตาลันตา แล้วก็ยูเวนตุสจะพบกับกายาลีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ก็จะมีฟิเรนติน่าพบกับเบเนเวนโต เวโรนาเจอซาโซโล อินเตอร์เปิดบ้านเจอโตริโน โรม่าพบปาม่า ซามโดเรียเจอโบโลญญา อูดิเนเซ่เจอเจนัว แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ครับ นาโปลีจะเปิดบ้านเจอกับ เอซี มิลาน